3ครับจากโรงเรียนวิทยาสาธิตครับชิดชนกฟง
เข้าไปกลางสนาม
นี่ครับเวลาไร่รำนั้นต้องบอกท่าก่อน นะครับบอกแล้วต้องรำให้ตรงด้วยถ้ารำไม่ตรงก็จะถูกหักคะแนนไป ท่านผู้ชมชมตามไปและตัดสินไปพร้อมๆกันนะฮะว่าชิดชนกฟงนั้นมีความแข็งแรงมี speed มี balance มีการทรงตัวการจัดร่างกายหรือท่าที่ใช้รำนั้น เหมาะสมหรือไม่ นี่ครับจะต้องมีความแข็งแรง มี speed ในขณะเดียวกันก็ต้องมีการทรงตัวที่ดีด้วยการยกเท้าเตะสูงเตะต่ำนะการกลับมายืนในจุดเดิมจะต้องมี balance ที่ดีครับต้องไม่ซัดเซนะฮะ ทำได้ดีทีเดียว เสร็จลงไปเรียบร้อยโอ้โห ใช้ได้ในสำหรับเด็กอายุ 6-9 ปีครับชิดชนกฟงครับ จากโรงเรียนวิทยาสาธิต กรรมการก็รวบรวมคะแนนกลับมาดูภาพช้าของเธอ สายตาเธอมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมากเลยนะครับ โอ้โหคะแนนของ